เหยาะที่สองละ
เนี่ยว่าทายความเหมือนมันถืกแล้ว
น่ะ ถืกแล้ววะนี่
เออ ปลา
ใช่ละ อ๋อ นี่ถืกแล้วแม่นบ่นี่ ดึงแล้วนี่ ดึงแล้ว ดึงแล้ว อันนี้ดึงแล้ว ถืกแล้ว ถืกแล้ว อันนี้ ทีนี้ถืกแล้ว ถืกแล้ว อันนี้ถืกแล้ว ถืกแล้วนี่ โอ้ พุ้นก็ถืกแล้ว พุ้น โอ้ พุ้นก็ถืก พุ้นนะ โอ้ ปลาคือไผจุดๆ วะ มองพุ้น ปลาคือไผน่ะ มันหมุนลงดินบ่ อูด
เออ ปลามันถืกดางนี่ละ
มันถืกดาง มันไผลงนะ ป้อมพุ้นก็ถืกแล้ว โอ้ พุ้นไผดึงจุดๆ วะ โอ้ ถืกฮอบเลยนี่ โอ้ ตัวนี้ตัวใหญ่นี่ อันนี้ตัวใหญ่นี่ ตัวใหญ่นี่ ดึงแฮง โอ้ นี่ก็ถืกแล้ว โอ้ นี่ก็ถืกนะ
มันถืกคักเด้เนี่ย
ฮะ
มันถืกคักเด้เนี่ย
โอ้ นี่ก็ถืกเนี่ยพุ้นน่ะ โอ้ ดางแล่นเลยนั่นปลา โอ้ ถืก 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 ถืกพุ้นน่ะ โอ้ โอ้ ตัวนี้ถืกบักหลายโตนี่อยู่ ขนาดฟังได้เนี่ย โอ้ อันนี้ดึงบักแฮงหนึ่งเนี่ย โอ้ ป้อมสองอันนี่จมแล้ววะพุ้น
จมเลยเด้ ถืกคักเด้อ
เออ โอ้ นี่จมเลยเนี่ย ป้อมนี่ สองป้อมนี่จมแล้ววะ สองป้อมนี่จมแล้ววะ โอ้ พุ้นหม่องกลางพุ้นก็ถืกพุ้นนะ
ว้าวเลยบ้าน
ฮะ
ถืกคักหลาย
ฮะ โอ้ ถืกฮอบเลยพุ้นน่ะ ป้อมพุ้นสามสี่อันจมหมดเลยนะ พุ้นน่ะ ของผู้ใดล่ะนี่ เหยาะผู้ใด
ของบ้านเจ้าของนี่ละ
โอ้ พุ้นน่ะ จนว่าหลักมันเฟื่อนวะ
โอ้พอละ
พอแล้ววะ
ครับ
โอ้3-4 นาทีวะ
นี่ถือคักก่อน
โอ้หากินง่ายเลยว่าบ้านนี่วะ กู้แถวหนึ่ง ประมาณ3 กิโลอะ กู้แล้วกู้แล้วโอ้ผลจนมาลักเพื่อนวะ
นี่ตัวน้อย แต่ว่าตัวนี้
ตัวใหญ่หลายทำนี่ล่ะ
นี่
โอ้ โอ้ โอ้ถือบักหลายนึงวะ
โอ้บักนี้กันนะ เอาแล้วกันเอาเลย
ปลดก่อนสิฟ้าไปใส่
เนี่ย
เย็นเย็น
ย่านมันขาดนะ
มันว่าขาดดอก โอ้พุ่นน่ะถือหอดอยู่ฟังทั้งหมดวะ
ถือเวทละ
ดิ้นหอดอยู่ฟังไว้ป้อมจมหมดแล้ววะ
นี่
โอ้ โอ้ เป็นกิโลพุ่นนั่นน่ะ โอ้ยก็บ่ต้องเอาเบ็ดมาตกให้มันยากแล้วนี่
โอ้โหตกยากหรอก
โอ้ เออ เออสาวเหรอเออ
โอ้ขาดครับ
โอ้ตัวใหญ่เอาบ่ได้ซ้ำขาดวะ
ตัวใหญ่ไหมวะ
เออตัวใหญ่ไรเอาบ่ได้วะขาดวะ
อ๋อสิคักมือนะ
เบิ้นหมดแล้วบ่ปลาน้องอันนี้
บ่ เขาไล่ว่าถือจะเกียร์ มาดิผมไปไล่อยู่หนองมันถือ
ว่า
เขาไปไล่แต่หนองผมบอกเขาไปไล่มันถือเมื่อนั้นผมไล่ ถ้าเดี๋ยวมึงได้เห็นพันเนาะเขาก็ลุกไปแล้วหนอง เพราะนี่เขาเรียกว่าอะไรเกียร์
ว่า
ครับ ผมอะไรจีนก็บ่ถือมันน้ำดำ
อืม
ตอนนี้น้ำมันไหลน้ำดำไปแล้วได้ถือครับผม
เอ้ย เออ ปลาตัวบักใหญ่หนึ่งกิโลกว่าหันขาดนะเนาะมันขาดบ่หัน
ออกว่าท่านเนี่ย ตัวน้อยไปอีกแล้ว
ไปอีกละ
ตัวน้อย รอด
โอ้ ขาดหมดแล้วเอาบ่อยู่ โอ้ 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 ว่ามันปลาลักวะ <laughs>
งานไทยสำคัญ กับการ โคตรยากนะ
โอ้ป่าธรรมชาติอิหยังคือสิอุดมสมบูรณ์แท้นี่
มันไล่ไว้เดี๋ยวมันตาหกปกติว่าผมไล่เข้ากันนี่ เวลา5,000 6,000น้ำปลาเนี่ยไม่ลาบเนี่ย
อืม อืม
ทีนี้มันไม่ได้ไล่ได้หาหูปลาหกมันเข้าบ่ได้ ใส่ด่างก็บ่ถือ
โอ้ยป่า โอ้ป่า เอาต้นนั้นต้นยังนั่นปลาตองบ่
ครับของ
เออ
ไว้เหนียวตัว
เออปลาตองกระถือน้ำเขา
ถือเกลือถือเบิดล่ะ
โอ้ปลาตอง
นั่น ของไทย
โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้โห คักแท้
มันใส่ยังเต็มอยู่ <laughs> ครับ
โอ้ว่ะ
เอาไปผมจับเอาไปเรื่อง
โอ้ โอ้ปลาที่บ้านนี่หลายอีหลีวะ
ไป จับขึ้นมือละปีละหน่อยตันเนาะ
โอ้ โอ้ โอ้ยพุ่นน่ะเขาแต่ ยามได้ประมาณ
หลักเดียวนึง
ลักเดียววะ ลักเดียววะได้เป็น3-4 กิโลหรอวะพุ่นน่ะปลา อยู่ในน้ำอีกเอาดึงขึ้นก็บ่ได้นะ โอ้เจ้าที่เจ้าทางคือดีแต่ว่ามื้อนี้ โอ้ พุ่นน่ะ โอ้2 ตัวกิโลเด้เนาะ
3 ตัว 4 ตัว
แดดเริ่มออกแล้ว โอ้พุ่นน่ะ โอ้ถือหลายเลยว่า เหาะนี่วะ โอ้ ว่าหันว่าได้10 กว่าโตนี่ว่ามันสิได้
ฮะ
อันว่าหันเฮาได้
ครับ10 กว่าตัวแล้วว่างั้นยอนี่มันถือคักอยู่นะ
เออ โอ้บ่ได้เว้นเลยวะ มันจะบ่ เจ๊งตายซะว่าปานจะบ่ชิบหายซะเลยเนี่ย
เบิดบ่เปลี่ยน
โอ้ โอ้ขาวเต็มน้ำวะ
เสียมาหน่อย
โอ้หาง่ายวะ เดี๋ยวสิถ่ายไปจนว่า สุดประมาณ10 เมตรนี่15 เมตร20 เมตรได้มั้ง ลงด่างประมาณ20 เมตรเนาะ โอ้ ติดบ่ได้หยุดเลยวะ เห็นปะ โอ้ หลายคักว่านปลาเลี้ยงวะ ปุ่มข้างนี้บ่ค่อยมีแล้วเนี่ย เออมีคือเก่าวะ โอ้ โอ้ย โอ้มองนี่ไหมจักโตนี่ โอ้ เป็นปุ่มเป็นโงนเลยวะ โอ้ไทยกรุงเทพเข้ามาเอาหมดแล้วเนี่ยแค่นั้นสิ พวกน่ะโอ้ ฟังกับมีด้วยบัดนี้โอ้พูนะ แล่นเลาะฟังนี่หว่านะ
แล่นมาตามนี่
เออ
แล่นตามฟังปลาตะเพียนแล่นฟังเลย ใส่มัน
โอ้เดี๋ยวไล่เดี๋ยวไล่มา พูดน่ะยังบ่หมดอีกวะ เออ หมดแล้ววะโอ้ตัวนี้ได้หลายวะ โอ้ ใส่เวลาประมาณ20 นาทีว่าสองเหยาะ ได้ปลาประมาณสัก 10 กิโลได้มั้งเนี่ยเนาะ เออได้ประมาณ10 กิโลว่ะ โอ้บ่อ ลำน้ำพองวะนี่ลำน้ำพอง
น้ำพอง
โอ้หากินง่ายเถอะวะ
วนรัดเนี่ย
เขื่อนอุบลรัตน์ลำน้ำพอง หากินง่ายครับ
ลงไปยังใต้ยังไหลก็นี่ปลา
ใส่ลงไปหุ่นอ่ะลงไปหนาเขื่อนหุ่นอ่ะ
เขื่อนอะไรยังไหลครับ
ว่า
ใต้หลังโอ้ยน้ำมานี่นี่ละเป็นหมื่น
โอ้
ปลานี่ละมันถือกักกันน้ำน้ำ
กิโลเหลือกิโลละ10 บาทวะ
กิโล20 30นี่แหละ
โอ้
เนี่ยเจ้าหลอกซ่ากันของผมอะไรลงไปแล้ว
เขาหากิน